กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวสองล้อทุกคนนะครับ ก็ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาน้องดำเราไป เปลี่ยนท่อใหม่กัน ที่ร้านฟูจิเทอร์โบนะครับผม พอดีว่าซื้อ ซื้อท่อมาเป็น slip-on กับ ปลายเนาะ ซื้อมาพักหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่มีเวลาได้เปลี่ยนเลยก็ เอาสักหน่อย <coughs> ก็เอ่อ เดี๋ยวเราไปดู กันนะครับว่า เราจะได้เปลี่ยนเป็นท่ออะไร ไว้เซอร์ไพรส์เพื่อนๆกันตอนถึงที่ร้านแล้วกันนะครับ ก็ร้านก็อยู่ ใกล้ๆ ขับรถไปสิบนาทีก็ถึง ตอนแรกว่าจะหาร้าน <coughs> ร้านธรรมดาทั่วไปนี่แหละครับเพื่อนๆแต่ว่า ลองดูจาก หลายๆรีวิว เห็นว่าร้านร้านนี้ก็โอเคนะ แต่หลักๆร้านนี้ก็จะเน้นเป็นแบบว่า รับ ผ่าท่ออะไรเงี้ย แต่ได้มีการสอบถามที่ร้านไปแล้วแหละว่า รับติดตั้งสลิปออนด้วยไหม ที่ร้านเขาก็รับติดตั้งนะครับเขาแค่ซื้อของมา ออกขวาหน่อยดีกว่า แดดร้อนนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปถึงที่ร้านแล้วก็ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านนะครับเพื่อนๆ ไม่เคยวิ่งมาเส้นนี้เลยนะเพื่อนไม่รู้ว่าแบบถนนมันจะเป็นยังไง โอ้โห รถติดสุดๆ ตอนนี้นะครับ ร้อนจนจักรแล้เปียก ไม่ก็ ที่สุดของแจ้ เขาบอกว่าร้านอยู่ตรงข้ามห้างอะไรนะแจ๊สเออร์เบิลอะไรสักอย่าง นู่นเปล่า คิดว่าน่าจะใช่ แจ๊สเออร์เบิลอยู่ฝั่งโน้น งั้นเราก็ชิดซ้ายไว้ก่อน ต้องชะลอชะลอก่อนนะเพื่อนนะ นี่วะเนี่ยร้านท่อไอเสีย นี่ฟูจิ สวัสดีครับพี่ ที่นัดไว้จะมาติดสลิปออนนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นข้างบนได้เลย
ตรงนี้เลยใช่ไหมพี่ เว็บ ก่อนนะครับ
เมื่อกี้ก็มาผ่ามา
อืม
หกร้อย ขอดูสลิปออนสักนิดครับ
ได้ครับพี่ เออเย็ดเข้เพื่อนๆมา มาถึงร้านนะแต่ลืม ลืมกลวย ไอเนี่ย กลวยที่มันต้องทำสวมอ่ะ เชี่ยต้องกลับไปเอาเย็ดโด โอ้โหแม่งลืมของสำคัญ ลืมอะไรไม่ลืมลืมของสำคัญฮัลโหล อืม ไปไม่ได้ ก็เนี่ยฮะเพื่อนๆ ขับรถไปตั้งนาน ลืมเอาไอ้นี่ไปด้วยตัวสำคัญเลยเนี่ย โอ้โห ลืมอะไรไม่ลืมแต่มาลืมไอ้นี่ไปได้ เอ้าเฮีย ลืมโทรศัพท์ไปด้วย อื้อหือเกือบซวย ก็มารอบที่สองนะครับเพื่อนๆ <laughs> เห็นมุมนี้กันอีกครั้งหนึ่ง เอ้ย โคตรร้อนเลย ไม่เคยขับรถแล้วรู้สึกว่าแบบ เหงื่อออกหัวนึกออกว่า สงสารพี่ไรเดอร์เลยอะ ไม่ต้องรีบนะพี่พักก่อนได้ ไม่ต้องรีบนะพี่กินข้าวอะไรเรียบร้อยไหมอ่ะอ๋อโอเคครับผม
พี่จะพ่นสีไปมา
อืม ผมหาซื้อสีมันไม่มีเลย
สีผมมีอยู่
สีทนความร้อนมีใช่ไหม
เพราะว่าตอนแรกเราบอกว่าเราจะซื้อสีมาใช่ไหม
ใช่
อันนี้มันเป็นดำด้านเนาะ
ครับผมพี่มีไหม
ไม่ได้ คือว่าผมก็ซื้อสแปร์ไว้
อ่านี่เลยใช่ขอบคุณครับผม
อ่า นี่ก็พ่นไปเลยทีเดียว
ใช่ ก็บรรยากาศหน้าร้านครับฟูจิเทอร์โบนะครับผม แล้วทำท่อเสียทุกชนิดนะครับ ก็หน้าร้านก็จะเป็นเหมือนหน้าร้านร้านทำท่อไอเสีย ทั่วไปนะครับเหมือนกับหลายๆร้าน น้องมีรับติดตั้งเทอร์โบด้วย เพิ่มแรงม้าทุกรุ่นนี่ ส่วนคันนี้ก็จะเป็น ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับมาทำ อะไรไม่รู้แต่ท่อรูก็เลยเลย อันนี้ของเราก็จะอยู่ใน <coughs> ขั้นตอนของการ ผ่าคอสวมนะครับ ขนาด สองจุดห้า เพราะว่าท่อที่ซื้อมามันจะเป็น หกสิบ มิลน่าจะประมาณ สองจุดสอง หรือ สองจุดสาม นี่แหละ ก็เลยต้องผ่าขยายนิดนึง ก็มีการวัดขนาดท่อนะครับให้เท่ากับสลิปออนนะครับผม นี้ก็คือ คิดว่าตอนทำท่อไม่น่าจะนาน แต่ว่าน่าจะนานตอนถอดท่อรถเรานะฮะ แค่ใส่ท่อแป๊บเดียว ต่อไปก็น่าจะเป็นการเชื่อมเก็บงาน เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรตะไบเจียเก็บงานอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดู ตอนใกล้จะเสร็จไปแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็ เสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ การนำเจ้าน้องดำของเรา ไปเปลี่ยนท่อมา ท่อที่ใส่ก็เป็นนี่เลย เอส ซี Project นะครับผม สวยงามมาก ก็จะมีการ modify ตรงคอท่อใหม่ด้วยนะครับ นิดนึง เพราะว่าของของเดิมมามันสวมไม่ได้เนาะ <coughs> ก็ modify by ร้าน ฟูจิเทอร์โบนะครับ ร้านก็จะอยู่ตรง ศรีนครินทร์ตรงข้ามห้าง อ่านว่าอะไร แจ๊สเออร์เบิลหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ จะมีป้ายร้านใหญ่ๆเลย งานออกมาสวยมากครับ สวยกว่าที่คิดไว้ นะครับ ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใด สนใจที่จะ ผ่าท่อ หรือว่า ยัดใยแก้วหรือทำท่ออื่นๆที่เกี่ยวกับท่อนะครับ ทางรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ก็ ไปติดตาม เพจเขาได้นะครับ พี่เจ้าของร้าน ใจดีมาก นิสัยดีมาก มีน้ำกินฟรี <laughs> เห็นอากาศร้อนๆพี่ๆเขาก็เอาน้ำมาให้กินนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปเสียงก็ขอเป็น คลิปหน้าแล้วก่อนเนาะ เห็นอย่างนี้ก็ไม่ไม่ค่อยลั่นมากนะส่วนตัว เดี๋ยวผมจะทิ้ง เพจทิ้งเพจ Facebook ของที่ร้านไว้ให้นะครับ ข้างล่าง description ก็ ใครสนใจก็ไปสอบถามพี่เขาได้ ยังไงวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ